Kat mana air rumah kak ni? ประมาณไหนโอ้หน้าอก ดอก อืแสดงว่าในบ้านนี้ เสียหายหมดเลย เสียหายหมดเลยนะครับในบ้าน ย่อสู้ๆกะสู้ๆนะ ย่อนี่ครับให้เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆเสียหายหมดลอยไปกับน้ำก็เยอะ ใช่ไหม
มาก็หกสิบกว่าปีแล้วไม่เคย
หกสิบกว่าปีแล้วยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
เห็นไม่ของไม่เอาแล้วเอาชีวิตรอดไว้ก่อนใช่ไหมเออนี่นาทีชีวิตกะเล่าให้ฟัง
Kita tak biasa kat tinggal rumah. Tak biasa tiga puluh sembilan dah umur.
อ่าครั้งแรก
Masuk demo tak tahu nak buat apa.
โอ้ ก็ทำเท่าที่เรามีกำลังที่จะทำได้นะครับไม่มากไม่น้อยนะครับ กำลังkita setara mana buat setara tu. อ่านี่ครับ ทำทำเท่าที่เรามีกำลังที่จะทำนะครับ ย่อterima kasih อ่าอะไรก่อนเหรอโอ้นี่ครับ เราก็ หน้าอกบนถนน นี่ฮะ สูงนะครับสูงขนาดอายุเจ็ดสิบแล้วนะเจ็ดสิบtak tak biasa jumpa lagi แบบนี้ ยังไม่เคยเจอแบบนี้นะครับตอนนี้อายุเจ็ดสิบแล้วแสดงว่าในรอบเจ็ดสิบปีแล้วกันเอาพูดง่ายๆเนาะอ๋อ
Oh, ada ada pukul sepuluh.
Bukan sampai.
Pukul sepuluh selebih.
อืม
Selebih. Siapa budak ni duduk dalam rumah tak biasa junjung. Junjung dengan besang.
Junjung dengan besang.
Dengan besang.
เอาเด็กใส่ในกระมังแล้วก็ทูลหัวออกมาโอ้โห
Junjung. Dalam rumah nak tubik tak boleh.
อืม
Padang tu nak.
Susah
Oh, susah tak susah. Tak aja hijab lagi. Hang ni. Ni lah umur kita umur naik puluh lebih dah. Nak tahu ni.
หกสิบกว่ายังไม่เคยเจอครั้งแรกในชีวิตเลย
ชีวิตนี้ไม่มีหรอกtak ada.
สองสามีภรรยา อาชีพข้าราชการครู วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็ขายขายก๋วยเตี๋ยวอ๋อเสียชีวิต
Jalan jalan
เสียเสียชีวิตทั้งคู่เลย
Oh, dia ada baju.
เสียโอ้เสียเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะครับมีผู้ มีผู้ใจบุญจากกรุงเทพมหานครนะครับส่งมานะครับส่งมา
Ni baju tok ni.
อันนี้แล้วก็นี่อ๋อนี่
Dia mau sekah.
หมายความว่าบาจูเขาได้มาบริจาคมาใช่ไหมเสื้อเสื้อนะชุดเสื้อชุดอะไรนี่ครับนะก็เป็นของเขาบริจาคมาครับอ๋อ Pak tuai kedas sikit. Ha, wasal ke mana gini?
Ha, wasal segar hati sikit.
Segar hati nah.
Ha, segar sikit. Boleh bagi semua hak ketuk kepai tu habis boleh bagi siap.
อ่าแจกได้แจกได้ทั่วถึงนะ Dalam kedai kat mana dalam kedai? Ha.
Dalam kedai boleh.
นี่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 ในร้าน โอ้ประมาณประมาณนี่นี่นี่เนี่ยโอ้โห
Nak kena จมจมหมดเลย
จมจมหมดจมหมดอันนี้ของใหม่หมดแล้วนี่
Semua duduk dai ni mari duduk sini habis lima puluh orang.
โอ้
Oh,
ชาวบ้านชาวบ้านเขาduduk dalam nung
Ha.
มาอาศัยduduk sini belaka.
Duduk sini dulu, lepas tu kita pergi upaya pergi duduk sejik Cik K.
อ๋อคือจุดนี้เป็นจุดรวมพลก่อน
Ha.
แล้วก็เคลื่อนย้ายเนี่ยชาวบ้านไปไปอยู่ที่มัสยิด
Cik K Pak Hani Pak
อ่าที่มัสยิดเมื่อกี้เนาะแสดงว่าดาเลนุ่งนู่นจมหมดทุกหลังจมหมดทุกหลังนะครับโอ้วันนี้เสียดายเราไม่มีเวลาเราไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับอ่า hari ini kita mari tolong sekadar kita boleh tolong dah. Ha. โอกาสหน้า kalau ada rezeki kita mari pula. Alright, ha gitu. Ya, ya sama-sama sama-sama. Terima kasih beh.
Terima kasih, terima kasih.
Okey, ya.